สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปสนุกๆของพี่เบี้ยนซ่าที่กลับมาใน EP นี้แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่พี่ยิ้มจะไม่เอาใจสาวกของทางคาริเบียนอย่างพวกเรานี่ครับ พี่ยิ้มมีนี่มาให้มาแจกนี่ อันนี้ก็คือบูทลูกยางหูแหนบครับสำหรับรถคาริเบียนเดิมนะ SJ413 เป็นรถเดิมๆนะนี่วันนี้พี่ยิ้มมีมาแจกทั้งหมด 2 รางวัลนี่พี่ยิ้มจะถามคำถามว่าทำไมถึงชอบรถคาริเบียนขอเป็น 2 คำตอบแรก พิมพ์มาในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวพี่ยิ้มคัดแล้วเดี๋ยวจะส่งไปให้นี่ครับฟรีแต่ต้องใช้รถคาริเบียนนะนี่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเอาใส่รุ่นอื่นไม่ได้นะครับและก็ไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับผู้ที่ตอบมาไม่ทันนะพี่ยิ้ม มีโปรโมชั่นให้อันนี้ก็คือคิดในราคา 50% ถ้า แคปหน้าจอนี้ไปส่งไปที่เพจนี่ครับ BK16 ครับเขาจะลดให้ทันที 50% ครับสำหรับลูกยางพวกนี้เลยเนี่ยถุงเนี้ย650 บาทชุดใหญ่ครับ 1,250 บาทอันนี้ชุดใหญ่หน้าหลังเลย อันนี้จะเป็นชุดเล็กครับถุงละ650 บาทแคปหน้าจอนี้ในคลิปนี้ไปส่งไปที่เพจ BK16 จะลดไปทันที 50% ครับ ลูกยางนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นลูกยางที่แบบผ่านการทดสอบมาแล้วใช้ดีเงียบทนไปครับไปดูคลิปสนุกๆกันเลยเย้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เบี้ยนซ่าพาเที่ยวครับ เบี้ยนซ่ากลับมาแล้วครับ ย้อนตำนานจุดกำเนิดของเบี้ยนซ่าที่เขากระโจมครับ เบี้ยนซ่ามาในร่างใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างทุกๆอย่างครับ ไม่มีอะไรที่เหมือนกับ3 ปีที่แล้วเลย เบี้ยนซ่าครอบครัวใหญ่ขึ้น มีเจ้าเด็กน้อย2 คน เป็นเบียนซ่าจูเนียร์เกิดขึ้นมาแล้วครับ ไปติดตามกันครับว่า EP นี้จะสนุกตื่นเต้นเหมือนจุดเริ่มต้นของเบียนซ่าไหม ไปติดตามกันเลยครับ เบียนซ่าพาเที่ยวครับ เอาละครับแหมตอนนี้ก็มารออยู่ที่จุดกลับใจหนึ่ง <laughs> โหปีแรกต้องบอกก่อนว่าปีแรกที่มาใช่ปะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นชิบหายอะไรวะเนี่ยทางแบบน่าตื่นเต้นมากปี2
ใช่
ปีแล้วใช่ไหม2 ปีที่ผ่านมารถมันก็โตขึ้นเยอะไอเราก็โต
อุ้ย 2 ปีเดี๋ยวนะ
เฮ้ยไม่ใช่2 ปีดิตอนนั้นมีโยชิยังไม่เกิดเลยเพิ่งคลอดปะ
2 ปีอะไรตัว เพิ่งคลอด
คนเยอะเลย
เอามีคนเยอะเลยโอ้โห
คนเยอะเลย 4 ปีที่แล้ว
4 ปีที่แล้วโยชิยังเพิ่งคลอดยังไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอีโหน่อีเหน่อะไรเลย
ใช่แล้วค่ะ ผ่านมา4ปี
4 ปีแล้วครับกับความตื่นเต้นตรงนั้นมันจะกลับมาอีกครั้งไหม
และก็สู่พัฒนาการ
โยชิก็โตพี่เบี้ยนก็โต
รู้สึกว่าจะโตกว่าโยชินะคันนี้
พวกเรา โตขึ้นครอบครัวใหญ่ขึ้นพากันมาปีนั้นเรามาแค่2 คนมาพร้อมกับพี่เทพป๋ายงนะ เป็นไงบ้างพี่
ทาง ตอนนี้แย่มากมากเลยล่ะตรงนั้น
แย่มากไหมพี่
นะปกติแล้วตรงที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
ครับ
ปกติแล้วจะเป็นทางลาดยาง
โหเป็นจุดกำเนิดของคาริเบียนของเราเลยของพี่เบี้ยนเราเลยที่แบบเบิกเนตร
ใช่แล้ว
ในการเจอเส้นทางเฮียอะไรก็ไม่รู้ ปีนี้และปีผ่านๆมาและประสบการณ์สะสมมากขึ้นโอ้โหมันขึ้นมันขึ้นมันจริง
เมื่อกี้ก่อน พี่เบียร์นี่ผ่านมากี่ป่าแล้วคะ
กี่ป่าก็ไปดูในช่องเบี้ยนซ่าก็1ป่าต่อ1 EP เลยไปพร้อมแล้วตอนนี้พี่เทพโทรมาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องนัดหมายกับพี่เทพว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้เขามาแล้วเราก็ขึ้นเลย
โอเค
ไปครับลุย
แล้ววันนี้นะคะเป็นวันที่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยฉากด่านแรกอ่ะ
เด็กๆนะคะโยชิแล้วก็มิยูเนี่ยฝึกการเข้าป่าครั้งแรกนะคะขึ้นยอดเขาครั้งแรกแบบมันไม่ได้อันตรายมาก
ครับรออยู่
safety นะคะรองเท้าเบิ้งรองเท้าบูทเสื้อแขนยาวขายาวให้น้องๆเรียบร้อย
สู้
โยชิ4 ขวบนะลูก
สู้
เข้าป่าครั้งแรกสู้ไหม
4 ขวบ
4 ขวบสู้ไปพร้อมครับ
ตบ ตบอ่ะแตะมือกับแม่หน่อย
ตีล็อกตีล็อก
4 ขวบเข้าป่าแล้ว
มีลูกโป่งมีลูกโป่งด้วย
มีลูกโป่งด้วย มีอยู่2 ขวบครึ่งเริ่มเข้าป่าแปะมือ เอาไม่ใช่ลูกแปะมือกับแม่ โอเคแปะมือโอเคเยี่ยมเลยลูก ชอบไหม ชอบเข้าป่าไหม ชอบเหรอ น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้นี่เจอแล้ว
นานนานๆจะเจอกันสักครั้ง
จุดกำเนิดนี่ครับท่านปรมาจารย์ตำนานของเรา
ใช่แล้ว
นานๆนานๆจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่ง <laughs> บ้านไกล
<laughs> ที่นี่
4 ปีแล้ว
ที่แรกไง
อยู่ กันห่างไกลมาก
ที่แรก อีกคนเหลือกี่นิ้วอะ อีกคนเหลือกี่นิ้ว
<laughs> อีกคนเหลือสี่
<laughs> โอ้ไปแล้วป๋าเรา
กลัวล้มเหมือนกัน
ลุยครับ
ว้ายจะเฟี้ยงทำไม
ทริปนี้ครับน่าเสียดายครับที่ป่ายงของเรานะครับประสบอุบัติเหตุนะครับโอ้โหกระทันหันเลยนะฮะทริปนี้ก็มีกันแค่3คันครับมีพี่เทพอาจารย์นนท์ พี่โอนะครับจากโปรเฟนเดอร์นะครับมาด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ3คันก็สู้ครับ มันใกล้จะถึงจุดท
ตื่นี่เต้น
เรากลัวกันอะ
เหรอ
อยู่ใกล้ๆเฮ้ยก็ไปยังไงวะเนี่ยตัดภาพกลับมาให้ดู ว่าเราจะเอายังไงกันดีนะครับ
ที่เขาเปลี่ยนคนขับอ่ะ
ใช่เปลี่ยนคนขับแล้วครับ แล้วใครจะขับให้ผมมาจับกล้องดีๆเราเตรียมตัวบู๊แล้ว
เออ
ก็ไปยังไงวะอย่างงี้ ไปมันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วเราช่ำชองแล้ว
ตื่นเต้นไหม
ไม่ เฉยๆก็ตื่นเต้นทุกครั้งแหละจริงๆก็ตื่นเต้นทุกครั้งอ่ะ
ไม่ได้ขับ ไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะ
ใช่ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับว่าขึ้นง่ายเกินไปหรือเปล่า อาจจะเป็นด้วยสมรรถนะ เครื่องยนต์และช่วงล่างนะครับต่างจาก3ปีที่แล้วครับที่เป็นช่วงล่างเดิมและเครื่องเดิมครับแถมยังใช้แก๊สอีกต่างหากก็เลยดูลำบากลำบนเป็นพิเศษเลยครับ EP นี้คิดว่าน่าจะง่ายครับ <laughs> ไม่มี มันดูง่ายดายไปหมดเลยว่าทุกวันนี้ ด้วยเทคโนโลยีเอ่ยด้วยอะไรเอ่ยนะ
ใช่ มีของแล้วก็อุ่นใจ
ใช่ แต่ว่าเราไม่ได้ยิงนะ
ไม่ได้ยิงเหรอ
ไม่ได้ยิงเลยขึ้นเอง ด้วยเครื่องด้วยอะไรหลายๆอย่าง
วันนี้นะคะอาจารย์นนท์เป็นคนขับนะคะ เป็นไงคะ
โอ้ยสนุกมากเลย
ตัวขึ้นรถพี่เอาไปได้เลยอยู่นะ วีโก้อะ
ลานหินตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ลานหินนะคะทุกคน ที่ เราเนินนี้ก็น่ากลัวแล้วนะคะในสมัยตอนแรกๆที่เรามานะ
นี่ครับภาพในเมื่อ3ปีที่แล้วครับพี่ยิ้มขึ้นเนินนี้เรียกได้ว่าเหงื่อตกก็เป็นได้ครับโอ้โหกว่าจะขึ้นได้อาจารย์นนท์บอกลายแล้วบอกลายอีกโอ้ฝีมือนี่อ่อนหัดจริงๆครับ ปีแรกมาแล้วก็ขึ้นไม่ได้ ดูปัจจุบันนี่ครับ เดินเฉยๆเลยครับรถต้องยอมเทคโนโลยีเขาจริงๆครับ ต้องยอมเทคโนโลยีใหม่ๆจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างคอยสปริงหรือว่าระบบ Air Lock ADM นะครับทำให้รถเนี่ยไต่หินได้แบบมีประสิทธิภาพอย่างนี้เลยครับ
มาแล้วนะคะ รุ่นพี่อีกหนึ่งคนนะคะ Profender มาร่วมทริปกับเราวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะโอ้โห
โอ้กำลังมันเลยครับ
ให้จับพวงมาลัยด้วยสุดยอด พี่เทพนะคะ กับป่ายงนะคะที่พา เจ้าเบียนซ่าเข้าวงการนะคะ ขับโดยอาจารย์นนท์นะคะตอนนี้ จับจับจับไปเรื่อยๆนะคะ พี่โบยังจำได้เลยนะคะว่าตอนที่มาเขากระโจมครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นน่ะ หน้าหนาวพอดี ระหว่างทางที่เรากำลังขึ้นเขากระโจมในปีแรกนะคะหมอกเต็มพื้นที่เลยทุกคนสวยงามมาก ลุยกันต่อยาวๆดีว่า ปีนี้เนี่ยเรามีเขาเรียกอะไร roll bar ข้างในเหรอ มีราวข้างในแล้วคือแบบว่าสามารถจับยึดได้นะคะ ปีแรกไม่มีอะไรเลยมีแต่ใจล้วนๆนะคะ แต่ก็ได้สนุกนะเขากระโจมมาทีไรก็สนุกทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นโอ้โห ไปกันจ้า โอ้ โห ทำทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ มิโย มิโยดูดิมิโยเขาเหลือ
เจ้ามิยูครับโดนพ่อยิ้มแกล้งครับถึงกับตาเหล่ไปเลยครับ อาจจะตกใจเสียงรถหรือว่ารถมันโยกไปโยกมาครับโอเคพ่อขอโทษครับ
ไหวไหมอ่ะถ้าไหวยกมือเยี่ยมก่อน เยี่ยมอ๋อยังได้อยู่ยังได้อยู่ พาลูกมาเปิดประสบการณ์นะทุกคน
พ่อจะไม่แกล้งมิยูอีกต่อไปแล้วครับ
ประสบการณ์หัวโยกลูก
ระหว่างทางนะคะเขากระโจมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ที่พี่เขามีมาวิ่ง
วิ่งเทรล ที่เขาโจมนะเจอพี่ๆที่วิ่งมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งขอกับความกรุณาเบาเครื่องคานให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นทั้งฝุ่นควันรถ
ใช่ ใช่แล้ว
เกรงใจพี่ๆเขาเพราะว่าเขาเหนื่อยเขาก็ใช้อากาศสูดปอดเข้าไปอ่ะ มันอาจจะเป็นอันตรายกับพี่ๆเขาด้วยความอยู่ด้วยกันอ่ะ เราก็สนุกเราก็มาสนุกแต่เราอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้พี่ๆเขานะครับ อาทิตย์ก่อนที่พี่มาแล้วรอบหนึ่งฝนตกนะสนุกจัดเลยเดี๋ยวเอารูปเดี๋ยวเอาวิดีโอขึ้นให้ดูนี่
มันต้องได้อย่างนี้สิวะ
ทีนี้เราก็เลยเอารถคาริเบียนเรามาบ้าง ง่ายเข้าไปใหญ่เลย
พร้อมกับลูก
ได้แล้ว
ทริปนี้นะครับเป็นครั้งแรกของเจ้ามิยูและเจ้าโยชินะครับที่ได้มาเที่ยวในสถานที่ออฟโรดแบบนี้นะครับ ก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเขาทั้งสองคนนะครับ
มานี่ลูก
คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับให้ภาพ เล่าความรู้สึกออกมาแล้วกันนะครับ
ดูนะคะตอนนี้พี่ยิ้มกำลังจะลงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขากระโจมค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน โอ้ยดูดิมิวโยชิ พ่อมาแล้วโอ้โหมิดล้อเลยอ่ะ มิดล้อเลยลูกดูดิ ว้ายเอาน้ำมาทำไมเปียกหมดเลย มิว เปียกหมดเลย โอ้โห พี่บอกพ่อสุดยอดเลย พ่อสุดยอดเลยเหรอ เอารองเท้าเอาน้ำออกจากรองเท้าให้น้องดิ ดูดูดู โยชิ
พี่บอกพ่อสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
โอ้โหสุดยอดไหม
เยอะไหมลูก
โอ้โห
โคตรเอ็ดโคตรแอคเลย ยืนตรงนี้ลูกยืนตรงนี้นิ่งๆนะนิ่งๆนะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
น้ำมา เอาเสียงหน่อยเอาเสียงหน่อย
รถนะคะพี่เทพขับโดยอาจารย์นนท์นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เสือขาวนี่สุดยอดอยู่แล้ว
ไงครับ
เป็นครั้งแรกที่ไม่เหนื่อย
ไป
เป็นครั้งแรกที่ไม่เนี่ย
และต่อไปนี้ก็จะเป็นแบบนี้ตลอด
คอยนั่งอย่างเดียวพอนะพี่เทพนะ
คอยนั่งอย่างเดียวใช่คอยนั่งกับคอยซ่อม
คอยนั่งกับคอยซ่อมคอยจ่ายตังค์อ้าวไปเด็กๆลุยค่ะ เนิน800นะคะ ทางลาดยางเลยไม่มีอะไรเลยทุกคน ทางแห้งสนิทเลยนะคะแต่บอกว่า ถ้าฝนตกนะ เนินนี้ใช้ย่อยค่ะ ไปค่ะ เจ้าเบียนซ่ากลับมาอีกครั้ง เฮ้ยรถดับทุกคน โอ้โห
อะไรบอกว่าตำรวจ
น้องเดียวกับพี่ยิ้มเลยนะ
มีดิ้นด้วย มีดิ้นด้วย
เมื่อกี้ตัวตกหลุม
ตกหลุมรถเลี้ยวเลยอ่ะ
เหมือนที่พี่เทพเลย
<laughs> เห็นถ่ายไว้ปะ
ถ่ายไว้
ถ่ายไว้ <laughs> แกล้ง
เป็นยังไงบ้างลูก
ให้มันมีอะไรนิดนึง
นี้กับแม่มรถ
สนุกสนาน
ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่
ก่อนเลยนะครับ จับไว้ลูกจับไว้
ลูกไม่เป็นอันจะทำเฮียแล้วเนี่ย กลัวเปล่า <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงจุดชมวิวของเขากระโจมแล้วนะคะตรงนี้ก็คือแบบอากาศดีมากเย็นสดชื่นเลยค่ะเดี๋ยว ไปให้เด็กๆรับบรรยากาศสวยๆกันแล้วก็บินโดรนให้ทุกคนดูกันนะคะ มิวเป็นยังไงคะสดชื่นไหม มาจับมือกันเร็ว ชมวิวนะคะ จับน้องดีๆนะ และนี่นะคะ โอ้โห ลม สดชื่นมากเลยค่ะ และนี่ก็คือจุดชมวิวนะคะ พอขึ้นมาถึงตรงนี้ก็จะรู้สึกแบบหายเหนื่อยทุกทีเลย พอมาถึงตรงนี้แล้วคือลมมันเย็นอะ มันดีอะ
ก็ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ครับว่าทริปนี้อาจจะไม่ดุเดือดเลือดพล่าน มีน้ำหูน้ำตาอะไรแบบนี้มากเกินไปนะครับ เพราะว่ามีเจ้าตัวน้อย2คนมาด้วยครับ เราก็ต้อง save ความปลอดภัยไว้ให้มากที่สุดครับ เราจะไปซิ่งไปกระโดดไปใส่เต็มคันเร่งมันก็ เป็นอันตรายกับลูกๆด้วยครับ ต้องดูสถานการณ์ครับว่าเราไปกับใครครับวันนี้เรามากับครอบครัวก็ขอนิ่มๆสักวันหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันครับกับความมันแบบเต็มคันเร่งครับ ถึงแล้วครับเป็นมินิทริปแล้วกันนะทริปนี้สนุกกันแบบเบาๆเบาๆปูดปาดนิดๆหน่อยๆ
บน
พอได้ออกแรงรถก็ถือว่า มีความร้อนหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปแก้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ช่วงทางดำน่าจะมีปัญหาเรื่องวินบังพัดลมอะไรอย่างเงี้ย
มันวีดแล้วมันวีดแล้วตัว
เฮ้ยมันงงกินแล้วพี่
ปิดดิ ปิดไอ้นั่นปิด มีทั้งไข่เยี่ยวม้ามีทั้งไข่ต้ม
ครับ พี่เทพผมอยากกินเยี่ยวม้าครับ
พ่อ
นี่ไง
นี่เอาเลยพี่
ไอ้นั่นไหนไม่รู้
โอ้โหพ่อตัวไม่ต้องใส่ให้เขาเยอะนะเพราะเขาชอบกินน้ำไม่เยอะ
ก็บอกแล้ว
ยิ้มหวานด้วย ชงจูบ ชงจูบ
เอาล่ะ วันนี้เราต้องปล่อย ท่านปรมาจารย์ทิ้งไว้ที่นี่ <laughs> หนีกลับบ้านวันนี้พี่เทพนอนค้างที่นี่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปอยู่ที่ไร่
ไม่มีแรงหมดแรงจะไปอยากจะตามน้องไปบ้านเก่าเหมือนกันแต่หมดแรงซะก่อน
วันนี้ก็ถือว่า
พักผ่อนนิดนึงค่ะ
ย้อนวัย
ย้อนวันวาน
ย้อน ตำนานคาริเบียนจุดกำเนิดแล้วกันถ้าไม่ได้พี่เทพในวันนั้นก็ไม่มีเราในวันนี้เดี๋ยวพี่เทพก็พาเรา
เราก็ไม่ต้องเสียตังค์แต่งรถในวันนี้
<laughs> ไม่น่ารู้จักเลย
จะดีหรือจะร้าย
<laughs> ไม่น่ารู้จักเลยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมต้อง
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่
ดีดีโชคดีเดินทางปลอดภัย
นี่
เดี๋ยวชี้สวัสดีครับตาก่อนเร็ว
มาดีก่อนเร็ว
แล้วเองไม่นั่นไม่อวยพรว่าพรุ่งนี้พี่กลับให้พี่
ถูเร็ว
โท
ปลอดภัย
รมาเลยฝนตกหนักอะไรเดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมารับขึ้นมาจูงลงไปอะไรพังอะไรขาดบอกมาเลยไปครับเดินทางกลับบ้าน
ลาเลยก็ได้
ลาเลยเนาะเจอกันใหม่ EP หน้าครับกับเบี้ยนซ่าพาเที่ยว EP นี้เราพามาเป็นย้อนจุดกำเนิดของเบี้ยนซ่าครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับโหวันนี้รถเยอะมากดูดิ ยังก็แข่งงานเอนดูโร
ทำไมต้องเข็นได้นนท์ สตาร์ท
<laughs>
ฮะ